ตำรวจปราบปรามยาเสพติดรวบตัวผู้ต้องหาเครือข่ายยาเสพติดแปดคดียึดของกลางยาเสพติดมียาไอซ์โคเคอีนกัญชากระท่อมได้เป็นจำนวนมาก พลตำรวจโทชินภัทรสารสินผู้บัญชาการกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด ระบุว่าแปดคดีมีคดีที่น่าสนใจเป็นคดีที่ตำรวจจับกุมผู้ต้องหาได้สามคนคือนายกิตติพงศ์นายวัชรพลนายสุรวุฒิยาบ้าจับได้หนึ่งล้านเม็ด เคตามีนอีก หนึ่งพัน กรัมรถบรรทุกหกล้อรถยนต์และก็โทรศัพท์สี่เครื่อง อีกคดีหนึ่งก็เป็นคดีตำรวจจับกุมตัวผู้ต้องหาคือนายอภิวัฒน์นายจิรายุทธเจ้าหน้าที่จับกุมตัวได้ของกลางยาเสพติดประเภทกัญชาและพืชกระท่อม อาวุธปืนและก็เครื่องกระสุนต่างๆภายในบ้านพักย่านลาดพร้าววังหินยี่สิบแปดส่งพนักงานสอบสวนเจ้าของท้องที่เจ้าของคดีสน.โชคชัยดำเนินคดีตามกฎหมาย ส่วนคดีอื่นๆตำรวจจับกุมตัวนางสาวบุญญาพรจับได้พร้อมยาอีจำนวน สองพันหกร้อยห้าสิบสาม เม็ดยาไอซ์ หลังจากรับแจ้งว่ามีพัสดุต้องสงสัยซุกซ่อนยาเสพติดส่งเข้ามาในประเทศไทยผ่านทางบริษัทขนส่งพัสดุระหว่างประเทศแห่งหนึ่งระบุต้นทางผู้ส่งจากประเทศฝรั่งเศส เจ้าหน้าที่ขยายผลไปยังผู้รับตามชื่อคือนางสาวบุญญาพรและก็ยังสามารถยึดยาเสพติดที่ซุกซ่อนอยู่ในเครื่องนวดเท้าไฟฟ้า เพื่อลักลอบส่งออกนอกราชอาณาจักรประเทศปลายทางนิวซีแลนด์ตำรวจทำการตรวจสอบพบกล่องพลาสติกใส่ห่อด้วยกระดาษคาร์บอนพบยาไอซ์ซุกซ่อนอยู่ห้าร้อยหกสิบกรัมตรวจยึดและส่งพนักงานท้องที่สืบสวนดำเนินคดีต่อไป